กราบสวัสดีเด้อพี่น้อง ป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง รถปั่นข้าวมาแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้จักกระสอบเนาะพี่น้อง รถปั่นข้าวมาค่ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากว่าเขาสิมาฮอดเฮา เขาก็ไปหลายล้านนะพี่น้อง เห็นกองข้าวบ่พี่น้อง สุเจ้าว่าสิได้บ่สัก 30 ปลายกว่าสอบ รถปั่นข้าวน้อยพี่น้อง ไคแต่คนงานเขาหลาย
ไปโต้งเอานะไหน
ปี๊ด ลมพัดมาทางพี้ ตายแล้ว ลมพัดมาทางนี่
ลุ้นกันพี่น้อง ว่าสะพอดสิได้จักกระสอบ กะว่าได้ 30
มันสิปิวมาทางพี้แหละ <laughs> จักสิปิวเข้าคอกหมู จักสิปิว มันสิตกใส่บัดนี้ ห้วย ลมมันมาทางพี้ ลมมันล่องมาทางเฮือน เออ มันสิปิวพี้แหละ สิปิวเข้าเฮือนพี้แหละ เปิด แต่ว่าข้าวลาวนะ มันก็งามอยู่พี่น้อง ข้าวมันงาม มันหนักอยู่ มาลุ้นกันเนาะ ว่าจะได้สัก 10 กระสอบ เอาขึ้นมาปั่นอยู่เฮือนพี่น้อง ปั่นอยู่เดิ่นเฮือนรอบ แต่ก็ เพราะว่าปกติก็คือปั่นอยู่นาพุ้นละพี่น้อง แต่รอบนี้เอาขึ้นมาปั่นอยู่พี้
อยู่บ้านก็โทรนำอยู่หาพาพี่ก่อน ไม่ได้รับปากแล้ว
แม่ก็ห้ามตั้งแต่อยู่หั้นนะ สองเทื่อสามเทื่อมา
อันรถก็มันยาก อิหยังมันหักไปหานั่นนะ เผากลางมันน่ะ ไปซื้อเครื่องอะไรอยู่ปากซองอยู่ ฉันมันก็บ่เฮิงปานนี้ดอก เอาเดียว
น่าสิยัดไว้อยู่ โอ้ คัก มีหม่องยืนโลด ยืนยัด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  <laughs> เออ ยืนใส่โลดมันจั่งคักจั่งซี้
งานสวยแน่
เบิ่ง พอฝนหยุดตกขี้ฝุ่นเวลารถแล่นนะ พี่น้องเบิ่งขี้ฝุ่น
กันคิ้วให้เด้ เหมือนร้านบ่ได้อยู่บ้านคือ บ้านนี้ยัง 3 ล้าน
<laughs>
ลงไปเลยเยอะ
ขี้ฝุ่น
มดแดงน้อยๆ ขี้ฝุ่นก็เพราะขี้ฝุ่น
วันนี้แล้วคันยามแลงสิมาเนาะ มีแต่ขี้ฝุ่น
มาบ่ฮอดเฮาจักเทื่อ
มีแต่ว่าเดือน 12 มันสิมา
ทางยางคอนกรีตน่ะมาบ่ฮอดเฮาจักเทื่อ
จัก คันว่าว่าสิเฮ็ดแต่ยามฝน
เดือน 12 แล้วก็เดือน 1 อีกจักหน่อยค่ะ ปีหน้าไปอยู่ได้เลย
เยอะ
เหนื่อยเด้อเนาะ
เอ้า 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 ระวังจีน่า บัดนี้หลบหนีไกลๆ จีน่า เสร็จ โอ้ย เข้าคอกหมูเบิด ถ้ามีคนงานเขาหลายจังซี้ก็ดีได้พี่น้อง เวลามาปั่นข้าว บ่คือปีที่แล้วพี่น้อง ปีที่แล้วนะบ่มีคนงาน โอ้ย จนเมื่อย โอ้ย ตายไงเขาไงไปเฮือนเบิด มาลุ้นกันพี่น้อง แต่ดูรวมๆ แล้วข้าว เพราะว่าข้าวมันงามอยู่นะพี่น้อง น่าสิได้หลายอยู่ แต่ว่าข่อยวางไปละประมาณ 30 ข่อยว่าพี่น้อง น่าสิได้อยู่สัก 30 เพราะว่าปีที่แล้วเพิ่นก็ได้ตั้ง 40 กว่าสอบนะพี่น้อง 40 ปลายกว่าสอบ
ไว้อันนี้แป๊บเดียว ไว้ขนาด
บ่ไวจังได๋ ข้าวมันเป็นมีดเป็นฮวง มันก็ได้เต็มกระสอบไว อีกอย่างเครื่องจักรมันก็ยังใหม่อยู่พี่น้อง สองกระสอบ สามกระสอบผ่านไปแล้วพี่น้อง ได้สามกระสอบแล้วพี่น้อง สามกระสอบ เพราะว่าข้าว พรข้าวมันก็หนักหั้นนะพี่น้อง มีแต่มัดใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ได้ซุมข่อยเฮ็ด สาม สี่ ห้า หก คนงานเขาเจ็ดคนพี่น้อง คนงานเขาเจ็ดคน ไปหลายคนจังซี้มันก็บ่เมื่อยเด้พี่น้อง แบบว่ามันซอยกันเนาะ คนหลาย ซอยกันยก ซอยกันวีนะพี่น้อง มันก็บ่เมื่อยนะ คนมันหลาย ได้สี่กระสอบแล้ว สี่กระสอบแล้วพี่น้อง สี่กระสอบแล้ว ยัดได้ไวอะเลย อีกอย่างเครื่องมันยังใหม่เนาะ เครื่องใหม่แล้วก็เครื่องจักรใหญ่ เครื่องจักรใหญ่ เครื่องใหญ่กว่าเก่าอะนะ ถ้าเครื่องมันน้อยแล้วมันสิยัดช้านะพี่น้อง ย่านมันแค้น ยัดไวมันแค้น
สอบแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ห้าหกสอบแล้ว
ได้หกสอบแล้ว
ปั่นข้าวฝั่งลาวเนี่ยดีอย่างหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเจ้ามีคนงาน เฮาน่ะยืนเบิ่งก็ได้ เฮาอยากซอยก็ได้จ้า ปั่นข้าวฝั่งนี้เขาเจ้ามีคนของเขาเจ้าเองเด้พี่น้อง เราก็มีแต่รอแต่เก็บ แต่เมี้ยนข้าวแค่นั้น ได้เจ็ดกระสอบ แปดกระสอบกำลังเต็มแล้วพี่น้อง โอ้ย ลุ้นว่าสิได้ 30 สิได้อยู่บ่ กระสอบที่แปด แป๊บเดียวเนาะ บ่ทันได้พอฮอด 10 นาที 10 นาทีซ้ำ เครื่องมันไวเด้ จวงจวงจวนจวน 10 กระสอบผ่านไป ข้าวยังหลายเติบอยู่ ไปทับกระสอบไหมโอ้ โอ้ เจ้า เจ้าไปทับกระสอบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ได้ 10 กระสอบแล้วพี่น้อง ได้ 10 สอบแล้ว มีแต่สอบใหญ่ๆ เด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นสอบน้อยเด้ สอบที่ 11 ได้ 11 กระสอบผ่านไปแล้ว พอดีได้หม่องเล่นแล้วพี่น้อง <laughs> กองเฟืองใกล้เฮือนพี่น้อง เพราะว่าหน้าหนาว เขาว่าหน้าหนาวสิมาวันที่ 20 นี่พี่น้อง วันที่ 20 นี่หน้าหนาวจะเข้ามาแล้ว สิสิ้นปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไวอีหลี แป๊บเดียวพี่น้องสิแล้วล่ะ ยัดนั่นแหละเนาะพี่น้อง หนักสุด <laughs> กว่าสิแล้ว หอบแล้วพี่น้อง มันต้องยัดไว้ ดีแต่ว่าลมบ่แฮงพี่น้อง ถ้าลมแฮงนี่ตาย มันสิอู้ไปพุ้น อยู่หลังคาเฮือนเบิดพี่น้อง กองเฟือง 15 สอบแล้วพี่น้อง ได้ 15 สอบแล้ว สอบที่ 16 สิแล้วแล้วพี่น้อง แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเอง 19 สอบแล้วพี่น้อง 19 กระสอบแล้ว ถ้าแม่นว่ารถเขามาไวอะพี่น้อง แล้วแต่เฮิงแล้ว อันนี้เขากะฟ้าวเด้อพี่น้อง เขาฟ้าวปั่นให้มันแล้ว แล้วเขาสิไป เพราะว่ามีคิวหลายคิวอยู่พี่น้อง เขาว่า เขาโทรเข้ามาจองอะพี่น้อง ได้ 19 สอบแล้ว เหลืออยู่กองหน่อยหนึ่งพี่น้อง 20 สอบแหละ บ่ฮอด 30 ซ้ำ <laughs> ได้ประมาณ น่าสิประมาณ 23 21 22 23 นี่ละมั้ง ตอนแรกคิดว่าสิประมาณ 30 พี่น้อง บ่ฮอด 22 สอบแล้วพี่น้อง ประมาณ 24 สอบ 25 สอบ โอ้ บ่ฮอด 30 ข้าวมันก็บ่ปานใดนะพี่น้อง ปีนี้ ปกติแหละ เราได้ประมาณเกือบ 50 พู้นพี่น้อง แถวหนึ่งนั่น มาปีนี้หลุบเลย เราบ่ได้ เฮาสิได้อยู่บ่ <laughs> ข้าวเราได้ส่ำนี้ เฮายังสิได้ เฮาสิได้อยู่บ่ล่ะปีนี้ แล้วล่ะพี่น้อง จักหน่อยจั่งมาสรุปพี่น้องว่าได้เท่าใด
ยก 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 โอ้ย บ่ได้ฮอด 25 สอบบ่ พวกนี้ผู้มืดมานะ ตั้งเข้ามาแล้ว ตั้งเข้ามาแล้ว โอ้ มืด ทางนี้ก็มืด เอ้า
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มาเบิ่งได้ 24 เคิ่ง บ่ได้ 25 ซ้ำ <laughs> จากที่ได้ 40 เกือบ 50 พี่น้องแต่ละปี มาปีนี้หลุบแฮง ปีนี้หลุบแฮงได้ 24 สอบเคิ่งพี่น้อง
สอบนะ 30 บ่ได้นี่นะ แล้วก็ตักออก และสอบหนึ่งมันน้อยพอได้ สอบหนึ่งก็เคิ่งนะ ไปโลด เอามามัด เอานี่ละไปเลยเลยนี่ แล้วให้เลย
กระสอบก็ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
แน่นน่ะ มืดโพดเลยทั้งบ้านเฮาน่ะ
<laughs> ปล่อยงัวขึ้นมากินเฟืองใหม่บัดนี้ ปล่อยงัวมากินเฟืองใหม่บัดนี้ ใส่ได้จีน่า <laughs> จีน่ากับนุ่นนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง อำลาพาจากละพี่น้องเอ้ย จำคลิปหน้าละกันพี่น้อง ไปละพี่น้อง สวัสดีครับผม